Seventeen Choice Star of the Year นักแสดงผู้เป็นที่สุดแห่งปี ทั้งเรื่องงานแสดง การเรียน และการอุทิศตัวเพื่อสังคมและการกุศล ได้แก่ ใครนะ NadechYaya คุกิมิยะครับผม ยินดีด้วยจริงๆนะกับทุกๆรางวัลที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับผม ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี แล้วก็รางวัลทั้งหมดนะฮะ ได้ชนะเลิศ จากหัวใจของชาวเซเว่นทีนทุกๆคนด้วยครับ ยินดีด้วยจริงนะฮะก็เดี๋ยวหลังจากนี้ไปครับ ขอเรียนเชิญนะฮะเหล่าเซเลบริตี้นะครับผมเหล่าดาราทั้งหลายนะครับผมที่ได้รับรางวัลนะครับผมขึ้นมาถ่ายรูปรวม กันด้วยครับผมขอกราบเรียนเชิญครับ